สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เรียนรู้การเขียนโปรแกรม จากปัญหาคณิตศาสตร์ Mathematical Programming นะก็มีสองส่วนนะ ส่วนที่เป็นคณิตศาสตร์ ส่วนที่เป็นการเขียนโปรแกรมนะ ปัญหาในคลิปนี้นะเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับ การหารากของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์นะ โดยใช้หลักการของนะนิวตัน ตำราบางเล่มก็อาจจะเขียนว่านิวตันรับสัน มีฟังก์ชัน f(x) และนะต้องการหาราก นะกำหนดจุดเริ่มต้น x ศูนย์แล้วก็ใช้สูตร xn เท่ากับ xn ลบหนึ่งลบทิ้งด้วย fxn ลบหนึ่งหารด้วย f prime ของ xn ลบหนึ่ง นะถ้านะลำดับลู่เข้า นะลิมิตของลำดับจะเป็น รากของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์ นะการพิสูจน์ทฤษฎีนี้นะหรือว่าการพิสูจน์ขั้นตอนนี้เนี่ย ให้ย้อนไปดูคลิปหมายเลขสามร้อยห้า ในคลิปนี้เน้นนะ Mathematical Programming ตัวอย่างเนี่ย ให้หารากของสมการ sin x บวกสองลบ x เท่ากับศูนย์ ว่าเราก็ให้ f(x) มีสูตรเป็นนะ sin x บวกสองลบ x เขียนกราฟดูแล้วนะพบว่า มีรากอยู่ในช่วง ศูนย์ หนึ่งนะ ถ้าไม่มีกราฟทำยังไงเราก็ดูคร่าวๆว่านะ เอฟ ศูนย์ เป็นบวก เอฟ หนึ่ง ติดลบก็แปลว่ามีรากอยู่ในช่วงนี้แล้วนะทำไมมีรากล่ะ ฟังก์ชันต่อเนื่องนะ ในคลิป บันทึกไว้ให้แล้วล่ะนะฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด นะถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องหมายก็จะต้องมีรากในช่วงนั้น นะ เนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับ Pure Math จะมีเยอะนะ ในนี้ในคลิปนี้เน้น Mathematical Programming มีรากและอยากรู้มีค่าเท่าไหร่ นะดูจากกราฟก็ เดาคำตอบได้ประมาณจุดห้าประมาณจุดหก ถ้าต้องการถูกต้องแปดตำแหน่งทำยังไง f(x) มีสูตรเป็นนะ sin ของ x บวกสองลบ x อนุพันธ์ของมันมีสูตรเป็น diff sin ได้ cos นะ แล้วก็อนุพันธ์ x ก็ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีของนิวตันได้ก็แปลว่านะถ้า นะฟังก์ชันง่ายนะพหุนามธรรมดานักเรียนม หก ก็ทำได้ นะถ้าสูงขึ้นก็ต้องใช้ความรู้ระดับแคลคูลัสเนี่ย เลือก x ศูนย์เป็นหนึ่ง ใช้สูตรนิวตันหนึ่งครั้ง นะคำนวณแล้วฝากไว้ที่ x หนึ่ง พิมพ์ค่า x หนึ่ง ออกมานะได้คำตอบครั้งแรกคือ ศูนย์จุดห้าหกแปดสี่ศูนย์ศูนย์สามแปด เลขที่ได้ ถูกต้องกี่ตำแหน่ง ต่อไปคำนวณเพิ่มเติมนะ x ศูนย์ หนึ่ง x หนึ่ง คำนวณแล้ว ต่อไปก็คำนวณ x สองนะเอา x หนึ่ง ที่ได้มานะใช้สูตรนิวตันอีกครั้งหนึ่ง คำนวณค่า x สอง พิมพ์ค่า x สอง ออกมา ศูนย์จุด ห้าห้าสี่สองสองห้าเก้าศูนย์ เลขที่ได้ ถูกต้องกี่ตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะหาวิธียืนยันกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ x สาม x สี่ x ห้า มันก็มีเลขที่ได้นะแล้วถามว่าเลขที่ได้ถูกต้องกี่ตำแหน่ง นะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนแนวคิดไปเป็นนะผังงานนะ คำว่าผังงานในที่นี้เนี่ยนะถ้าเรียนคอมพิวเตอร์อย่างง่าย ผังงานครั้งแรกจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลูกศรให้อ้างอิงทิศทางนะ พอเรียนสูงขึ้น pseudocode pseudocode รหัสเทียมผังงานอัลกอริทึมอัลกอริทึม นะ จะเจอในรูปแบบไหนก็ ดูตามตำรา ดูตามเนื้อหาที่เรียนนะ ในที่นี้ขอใช้ รหัสเทียมนะ มีฟังก์ชันแล้วนะมีอนุพันธ์แล้ว x ศูนย์นะกำหนดค่าเป็นหนึ่ง x หนึ่ง กำหนดค่าโดยใช้สูตรของนิวตัน x หนึ่ง ตัวแปรเตรียมไว้สำหรับการนับ x หนึ่ง x สอง x สาม นะ while loop ตัวนี้เนี่ยนะใช้สำหรับตรวจสอบว่านะ x ตัวใหม่ที่ได้กับ x ตัวเก่านะ ค่าสมบูรณ์นั้นนะนะ ถ้ามันเกินตัวนี้ก็แปลว่าโตเกินไปนะต้องหาเพิ่ม นะแต่ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่จริงก็แปลว่ามันถูกต้อง แปดตำแหน่งแล้วนะ คำว่าถูกต้องแปดตำแหน่งเขานับยังไงนะก็นับมีเลขศูนย์ เก้าตัวแล้วลงท้ายด้วยห้า นะก็แปลว่าแปดตำแหน่งตรงกันแล้วล่ะนะตัวที่เก้าเนี่ยแฝงความหมายว่าปัดเศษยังไงก็ไม่มีผลต่อแปดตำแหน่งก่อนหน้านั้น อันนี้คือหลักคิดนะ ศูนย์ เก้าตัวแล้วลงท้ายด้วยห้าเนี่ย แปลว่า ของเก่ากับของใหม่ที่ได้นะ ถูกต้องหรือซ้ำกันแปดตำแหน่งแล้ว นะการปัดเศษตำแหน่งที่เก้าไม่มีผลนี่คือเงื่อนไขในการตรวจสอบนะ กก็ขอพูดว่า x ตัวเก่า x ตัวใหม่นะ อ่ะมาอ่านบรรทัดนี้อีกครั้งหนึ่งนะกำหนด n เป็นหนึ่งเพื่อจะเข้า while loop เข้ามาตำแหน่งนี้นะครั้งแรกก็ตรวจสอบ x ศูนย์กับ x หนึ่ง แตกต่างกันมากก็ เพิ่มค่า n คำนวณค่า x สอง นะ วนเข้า loop while ใหม่นะ x สองกับ x หนึ่งนะยังแตกต่างกันมากไหมถ้าแตกต่างกันมากก็ เข้ามาคำนวณค่า x สามนะ พอเข้าไป while loop ใหม่ก็ x สองกับ x สามแตกต่างกันมากไหมนะ ถ้าแตกต่างกันไม่มากก็คือ ทศนิยมนะแปดตำแหน่งนะ ถูกต้องใช้ได้แล้วก็วนออกนอก loop while พิมพ์ค่าออกมานะ อ่ะมาอ่านรหัสเทียมกันอีกครั้งหนึ่ง x ศูนย์กำหนดเป็นหนึ่งนะคำนวณ x หนึ่งครั้งหนึ่ง โดยใช้สูตรนิวตัน กำหนด n เป็นหนึ่งนะเพื่อเตรียมไว้ สำหรับเป็นตัวแปรในการนับ subscript นะ x ศูนย์กับ x หนึ่งแตกต่างกันมากไหมแตกต่างกันมากหา x หนึ่งต่อ นะ หา x หนึ่งโดยใช้สูตรนิวตัน x หนึ่งกับ x ศูนย์แตกต่างกันมากไหมแตกต่างกันมากก็หา x สองต่อ นะ x สอง x สาม แตกต่างกันมากก็หา x ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง นะ x ตัวเก่ากับ x ตัวใหม่ที่ได้นะ ทศนิยมตำแหน่งที่แปดซ้ำกันนะการปัดเศษไม่มีผลแล้วพิมพ์ค่า x ตัวนั้นออกมาดู นี่คือรหัสเทียมที่ใช้ในการคำนวณ นะ กรอบตัวนี้เนี่ยนะคนที่เคยใช้ PowerPoint ก็รู้ว่าปิดไว้นะพอคลิกหน้าถัดไปนะตัวนี้ก็จะหายไป รันโปรแกรมแฝงความหมายอย่างนั้น มั่นใจได้เลยนะจุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเก้าห้าเก้าห้า เป็นรากของนะ f(x) เท่ากับศูนย์ถูกต้อง นะ อย่างน้อยแปดตำแหน่ง นะ อันนี้คือภาษาคณิตศาสตร์ให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะ ถูกต้องอย่างน้อยแปดตำแหน่ง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคลิปนี้เน้นเรื่อง Mathematical Programming ภาษาคอมพิวเตอร์บางภาษาเนี่ย ต้องจองที่ล่วงหน้า นะ x ศูนย์ x หนึ่ง x สอง xn เนี่ย ปัญหาคือเราจะจองไว้สิบที่หรือยี่สิบที่ นะหรือจองเผื่อไว้ นะหรือไม่จอง นะ เพราะฉะนั้น รหัสเทียมด้านนี้กับรหัสเทียมด้านนี้แตกต่างกันตรงที่ ตรงนี้ต้องมีการจองที่ล่วงหน้า ตรงนี้ไม่ต้องจองนะ หา เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ การเขียนรหัสเทียมนะก็ต้องเพิ่ม เงื่อนไขนิดนึงนะ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นหนึ่งนี่ตรงไปตรงมานะ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช้สูตรนิวตันหนึ่งครั้ง เอ็กซ์ ศูนย์ ขอเรียกว่า x ตัวเก่า เอ็กซ์ หนึ่ง ขอเรียกว่า x ตัวใหม่ เข้ามาใน while loop แล้วนะ x ตัวใหม่กับ x ตัวเก่าแตกต่างกันมาก ให้หา x ตัวถัดไป การหา x ตัวถัดไปก็ต้องมีการฝากค่าว่านะ x ตัวใหม่ที่ได้มาเก็บไว้ที่ x ตัวเก่าก่อนนะ แล้วนะหา x ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นนะ ถ้าเทียบโครงสร้างแล้วเนี่ยก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง แตกต่างกันมากมาหา เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แตกต่างกันมากมาหา เอ็กซ์ สาม นะแต่ไม่ได้จองที่ล่วงหน้านะก็ใช้เป็น x ตัวเก่า x ตัวใหม่นะจนกระทั่งนะ x ตัวเก่ากับ x ตัวใหม่ นะแตกต่างกันไม่เกินนะ ตัวนี้คือตรวจสอบว่าถูกต้องทศนิยมอย่างน้อยแปดตำแหน่งนั่นแหละนะ ถ้า x ตัวเก่ากับ x ตัวใหม่นะ แตกต่างกันไม่เกินนะทศนิยมตำแหน่งที่แปดแล้วก็หรือตำแหน่งที่เก้าก็หยุด while loop ได้แล้วพิมพ์ค่าออกมาดูเลยนะ อันนี้คือผังงานแบบ ไม่จองที่ คำตอบเท่ากันนะจุดห้าห้าสี่หนึ่งเก้าห้าเก้าห้า อันนี้เก้าห้าห้าสี่หนึ่งเก้าห้าเก้าห้านะ ก็ไปเลือกใช้งานให้เหมาะสมนะ จะใช้ pseudocode รหัสเทียมผังงานอัลกอริทึม เลือกใช้ได้เลยนะแบบนี้ต้องจองที่ล่วงหน้า ในกรอบสีเขียวนี้ไม่ต้องจองที่ล่วงหน้า นะ อ่ะมาเพิ่มเติมกันอีกหนึ่งภาษานะจากรหัสเทียม Mathcad นะสิ่งที่เห็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นภาษา Mathcad มันคือ programming แล้ว มันคือฟังก์ชัน programming นะ อยากใช้ Mathcad ก็ไปลง Mathcad Prime นะ คำโฆษณาในเว็บไซต์เขาบอกอนุญาตให้ใช้งานได้ฟรี สามสิบ วัน หลังจาก สามสิบ วันแล้วก็ยังใช้งานได้ บางส่วน นะ รหัสเทียม Mathcad จะเปลี่ยนเป็น โปรแกรม Python แล้วนะ x ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนี่ไง x ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง x หนึ่งใช้สูตรนิวตันหนึ่งครั้ง x ตัวเก่าให้เป็น x ศูนย์ x ตัวใหม่ให้เป็น x หนึ่ง ตรวจสอบดูว่า x ตัวเก่ากับ x ตัวใหม่แตกต่างกันมากไหม ถ้าแตกต่างกันมาก ให้ไปหา x ตัวถัดไป การหาค่าก็คือ x ตัวใหม่ล่าสุดเก็บไว้ที่ x ตัวเก่า นะแล้วเอา x ตัวใหม่ล่าสุดมาคำนวณค่า x ตัวถัดไป นะจนกระทั่งนะตัวเก่ากับตัวใหม่นะ มีค่าใกล้เคียงกันนะหรือซ้ำกันแปดตำแหน่ง ออกจาก while loop มาพิมพ์ค่า นะ คำตอบเท่ากัน นะ อันนี้ก็ให้เห็นว่า รหัสเทียม Mathcad มาเป็นรหัสเทียม Python คำต่อคำ นะแต่ถ้าจะรัน Python จริงก็ต้องไปหน้าถัดไปกัน นะ ตัวนี้นะใช้อธิบายรหัสเทียมนะ แต่ทำงานจริง Python ต้องนิยามสูตร fx นิยามสูตร f prime x ส่วนนี้ก็เพื่อความสวยงามก็พิมพ์ค่า x หนึ่ง x สอง x สามนะ x ศูนย์พิมพ์ออกมาดู นี่เน้นเรื่องความสวยงามแหละ x หนึ่งพิมพ์ออกมาดู นะ n เป็นศูนย์ n เป็นหนึ่งเตรียมไว้สำหรับการนับ นะ ส่วนตัวนี้ก็ขยายความมาจาก x ตัวเก่า x ตัวใหม่ตรวจสอบ while loop นะ ระหว่างคำนวณใน while loop พิมพ์ค่ามาด้วยก็อันนี้คือเน้นความสวยงาม จนกระทั่ง while loop จบแล้วออกมาพิมพ์ค่ารากนะ ลักษณะนี้ก็ยังเรียกว่ารหัสเทียม นะ โปรแกรมตัวจริงละนะ หนึ่งถึงสิบแปดนะ Copy ไปทดลองรันได้เลยนะ x ศูนย์เราพิมพ์เข้าไปเองนะ x หนึ่ง คำนวณครั้งแรกนะเข้าลูปครั้งที่หนึ่ง x ศูนย์ x หนึ่งแตกต่างกันมากหา x สอง ตรวจสอบแล้ว x หนึ่ง x สองแตกต่างกันมากหา x สาม นะ x สอง x สามแตกต่างกันมาก หา x สี่เนี่ย x สาม x สี่สังเกตดูดิทศนิยมมันซ้ำกันเห็นไหม ก็หยุดการคำนวณพิมพ์ค่าออกมาได้นะมาจากเงื่อนไขการตรวจสอบตัวนี้ โปรแกรมนี้นะ มีข้อจำกัดนิดนึงคือต้องรู้อนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณ แล้วถ้าไม่รู้อนุพันธ์ฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยเป็นแค่เด็กม หก เป็นแค่เด็กม หก เน้นอย่างนี้เลยนะ แต่เขียนโปรแกรม Python เป็น อยากจะทำงานชิ้นนี้ด้วย ทำยังไง Newton Method ต้องรู้สูตรอนุพันธ์ ถ้าไม่รู้สูตรอนุพันธ์ต้องทำอย่างไร ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ